หัวข้อนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงคำว่าจุดสะเทินนะครับ เดี๋ยวเราพิจารณาในกรณีพื้นฐานกันก่อนที่เรารู้มานะครับ ก็คือว่าถ้ามีประจุบวกกับประจุลบนะครับ เจ้าเส้นสนามไฟฟ้าก็จะมีทิศชี้จากประจุบวกไปหาประจุลบนั่นเองนะครับ ชี้ออกจากประจุบวก แล้วก็ประจุลบเนี่ยจะถูกชี้เข้าอย่างนี้นะครับสำหรับเส้นสนามไฟฟ้า ทีนี้มาในกรณีของประจุบวกเจอประจุบวก ต่างคนก็ต่างมีเส้นสนามไฟฟ้าชี้ออกจากตัวเองนะครับ แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เส้นสนามไฟฟ้าเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าไม่มีนั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าสนามไฟฟ้าบริเวณนั้นมีค่าเป็นศูนย์นะครับ จุดนั้นนะครับเราเรียกว่าจุดสะเทินนั่นเองนะครับ ทีนี้มีข้อสังเกตที่อยากจะให้นักเรียนนะครับได้รู้เอาไว้นะครับ ว่าถ้าในกรณีของเป็นประจุชนิดเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประจุบวกกับประจุบวก หรือประจุลบกับประจุลบนะครับ ถ้าในกรณีที่ประจุมันมีขนาดเท่ากันนะครับ จุดสะเทินเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างประจุทั้งสอง แต่ถ้าสมมติว่าประจุมันไม่เท่ากัน เป็นประจุชนิดเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันมีขนาดไม่เท่ากัน เจ้าจุดสะเทินเนี่ยมันจะไปอยู่ใกล้กับประจุที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ ส่วนในกรณีที่เป็นประจุต่างชนิดกันก็คือบวกกับลบนะครับ ไอ้เจ้าจุดสะเทินเนี่ยมันจะเกิดกรณีเดียวนะครับ ก็คือกรณีที่ขนาดของประจุไม่เท่ากัน แล้วมันจะเกิดตรงไหน มันจะไปเกิดอยู่ใกล้กับประจุที่มีขนาดเล็กกว่านั่นเองครับ